ครั้งหนึ่งได้จุดเทียนส่งธรรม ไปสาธุครั้งหนึ่งครับจะเป็นตาพระอาจารย์นะออกง่ายดี ศรัทธาสาธุชนประนมมือเคารพนอบนบต่อพระธรรม ธรรมแห่งพระพุทธเจ้านั้น อาทิกัลยาณัง มีความไพเราะในเบื้องต้นนั่นคือศีล มัชเชกัลยาณัง มีความไพเราะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เรานั่งตามสบาย พนมมือได้ไม่พนมมือก็ได้ เดี๋ยวเทศนานนะว่าจม จริงๆวันนี้ไม่น่าจะเรียกว่าเทศ เพราะว่า กันแรกปู่อ้วนเทศไปแล้ว ตั้งใจว่าจะเล่าประวัติหลวงปู่หลวงปู่อ้วนก็เทศไปหมดแล้ว แสดงว่าการเทศวันนี้ต้องถวายปู่อ้วน ปู่อ้วนเทศแทนมาแล้ว นั่งตามสบาย ฟังตามสบาย เพื่อการฟังเทศน์ การฟังธรรมการปฏิบัติ ก็คือปฏิบัติกายวาจาใจดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่ลำบาก วันนี้เราประรภเหตุถึงการจากไปของหลวงปู่ชม ตานะคุตโต จริงๆแล้วหลวงปู่ชม <coughs> กับผู้เทศ ไม่มีใครรู้ เขาบอกว่า หลวงปู่ชมเป็นอุปัชฌาย์เดียวกัน บวชปีเดียวกัน เดือนเดียวแต่ว่าคนละเดือน เพราะนั้นพรรษาเท่ากัน แต่ว่าท่านบวชทีหลัง แต่ท่านน่ารักท่านก็กราบท่านก็ไหว้เห็นหน้าทีไรท่านก็เรียกครูบา มาครูบานวลมาแล้ว ตอนตอนหลังพูดไม่ได้ท่านก็เป็นปู่จำได้ก่อน พูดไม่ได้ท่านก็พยักหน้าจะจำได้ ก็เลยเห็นกันมานาน แล้วหลวงปู่แต่คนที่คนไม่พูด ปฏิปทาของท่านก็คือแต่คนไม่พูดวันๆแทบไม่พูดอะไรเลย ก็ เหมือนกับคนพูดเหมือนกันนะ เมื่อก่อนคนพูดก็เหมือนกันเป็นคนไม่ค่อยพูด อยู่ที่ไหนก็นั่งที่นั่น เหมือนมันต่างเราคนเป็นใบ้ ปัจจุบันเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องพูดก็จำเป็นต้องพูด เกิดความรู้อีกเรื่องหนึ่งที่เราควรรู้คือหลวงปู่ชม อย่างที่ครูอ้วน เกริ่นนำว่า <coughs> ท่านเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ แต่ว่าไม่เหมือนตำรวจทั่วไป มันเป็นตำรวจแต่เมตตาโจรโจรก็คือผู้ร้ายนั่นแหละคือขโมยนะ จับได้ก็มานั่งอบรม ว่าต่อไปนี้อย่าไปทำนะเดี๋ยวตอนนี้ก็เหมือนกับมันนั่งอบรมเสร็จ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสก็ปล่อย นี่คือ ตำรวจ แต่เรียกแต่เมตตาโจร เป็นนิสัยท่านนี้มานาน มันบอกว่าถ้า คงเอาดีกับตำรวจไม่ได้ มันนิสัยนี้ติดตัวมาตั้งแต่สมัย ยังเป็นฆราวาส และที่สำคัญคือท่านมีของดีนะหลวงปู่ชม ท่านมีคาถาดี ตำรวจ ตำรวจสมัยก่อนถ้าไม่มีคาถาดีปราบโจรไม่ได้ อันนี้คือประวัติเล็กน้อยที่พวกเรายังไม่ค่อยรู้ นั้นถือหลวงปู่ถือเป็นสมถมิก มันถือว่าปีเดียวกัน บวชปีเดียวกันพรรษาก็เท่ากัน แต่ที่ไม่เท่ากันคือท่านตายก่อน ไม่เป็นไรท่านตายแล้วทราบว่าท่านไปดี วัน แรกที่มา ทราบข่าวก็ มาเป็นคนแรก ตอนยังไม่ได้เข้าโลงศพก็เหมือนกับคนนอนหลับธรรมดาคนแก่ ดังนั้นคติ ธรรมที่เราได้จาก การตายของหลวงปู่ในวันนี้เราพูดเรื่องการตาย จริงๆ คำว่าตายมันคู่คำว่าเป็น มันเป็นมาจากไหนเริ่มต้นจากความตายแล้วก็เกิดจากการเกิด แต่ว่าธรรมชาติของคนไม่กลัวเกิด อยากเกิด แต่ไม่อยากตายนั่นเป็นเรื่องแปลก เราพวกเราเรามานั่งทบทวนดูดีว่าเออ เราปรารถนาเกิดแต่ไม่อยากตายนะแปลว่าอะไรแต่ทั้งทั้งที่รู้ว่าเกิดมาแล้วบอกบอกบอกเราบ่นว่าทุกข์ แล้วก็ไม่อยากตายไม่รู้แปลว่าอะไร ทั้งนี้ก็เพราะว่าที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าใจเรามีอวิชชา ก็คือไม่รู้ ในเบื้องต้นเขาบอกการตายของคนเนี่ยเรียกว่าตายทั่วไป เรียกว่าตายชั่วคราว ตายชั่วขณะ ซึ่งเราก็ตายอยู่ทุกวันตอนนี้ก็ตาย คือตายทุกขณะตายคือดับเกิดดับเกิดดับแต่เราไม่รู้การเกิดไม่รู้การดับ การเกิดก็คือเหมือนกับเราเกิดขึ้นมาเรารู้แต่ตายเราไม่รู้ แต่จิตที่มันเกิดดับเกิดดับยิ่งหนักเข้าไปอีกเราไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วจิตมันเกิดดับเกิดดับพูดง่ายคือตายเกิดตายเกิด อยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นการตายอย่างขณะนี้เรียกว่าตายชั่วขณะ มันเป็นการตายเหมือนกันนะตายชั่วขณะ แต่เป็นการตายที่มันปก ไม่ใช่ตายแบบเปิดเผยอย่างหลวงปู่เนี่ยเราตายแบบเปิดเผย อันนี้ ที่ทั่วไป ตายประการต่อมาคือตายโดยสมมติ สมมติว่าตาย เหมือนกับเกิดเนี่ยเกิดขึ้นมาเกิดโดยสมมติ แต่เราไม่รู้ว่าเราสมมติ ถามเราณตรงนี้เดินตรงนี้ ทุกคนตรงนี้ เกิดมามีชื่อไหม ไม่มี มีเสื้อผ้าไหมไม่มี ไม่มีอะไรเลย จึงสมมติ ปูนั่นปูนี่ว่ากันไปปูแก้วปูคำอันนี้ชื่อที่เรารู้มาเป็นชื่อสมมติทั้งนั้น ไอ้ที่เราได้มาสมมติสมมติสุดท้ายสมมติเนี้ย สุดท้ายเราก็หนีไม่พ้น คือข้ามไม่ได้ข้ามสมมติอันนี้ไม่ได้สุดท้ายก็ติดสมมติ แม้แต่ตายไปก็ตายแบบสมมติว่าตายจริง สมมติว่าตายก็แปลว่าตายเฉพาะกายอย่างเดียวไม่ตายแต่ใจไม่ได้ตาย แต่นี้ประเด็นก็คือ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราไม่เคยรู้เลยว่าคำว่าตัวตนคนเราเขาโยคนหรือว่ามนุษย์เนี่ย มันคืออะไร ไอ้คำว่าคนคน เพราะนั้นถ้าเรายังแยกไม่ออกก็แปลว่าเราไม่รู้จักคือไม่รู้จักกาย คำว่าคนก็คือรูปกับนาม พูดง่ายๆคือกายกับใจเนี่ยที่เราเห็น แต่เราแยกไม่ออก แยกไม่ออกเมื่อแยกไม่ออกก็ มันก็ไม่เข้าใจ เข้าใจว่าตายคือ หลังจากกายนี้ตายไปใจก็ตายไปด้วย อันนี้คือความจริงที่เราไม่เข้าใจ จริงๆแล้วกายกับใจมันคนละเรื่อง กายก็เรื่องของกายใจก็เรื่องของใจกายนี่มันตายมันแตกดับ <coughs> ธาตุสี่ขันธ์ห้ามันกลับสู่สภาพตามภาวะปกติ แต่ใจมันไม่ได้ตายนะ รู้ได้ไงว่าไม่ตาย พุทธประวัติเป็นสิ่งยืนยัน พุทธเจ้าเราปรินิพพานมา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปี ก็คือพศนี่เอง นั้นก็แปลว่าจิตเรามันไม่ได้ตายนะ จิตเราไม่เคยตายจิตเรานี่อยู่กันเป็นเท่าที่รู้จำความได้เป็นตามๆเป็นพันๆปี มันเราภูมิใจว่าพวกเราเป็นคนอายุยืนไม่ใช่อายุสั้นนะ จิตเนี่ยอายุของจิตไม่ใช่อายุของกาย อายุของกายมันสั้น แต่อายุของจิตมันยาวนาน อันนี้แค่จิตคนนะ ไม่นับจิตที่เป็นภูมิชั้นอื่นเขาเขาอยู่เป็นหมื่นๆปี จิตของท่านเป็นอยู่หมื่นปีพวกพรหมพวกอะไรท่านอยู่เป็นหมื่นปี อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนว่าที่เราเข้าใจว่าตายตายมันคือกาย แต่ใจไม่เคยตาย เพราะนั้นกายตายเนี่ยท่านเรียกว่าตายโดยสมมุติ ไม่ใช่ตายจริง เพราะใจมันไม่ได้ตาย เมื่อใจไม่ตายแล้วใจไปไหน มันก็เป็นนักท่องเที่ยว มันเที่ยวไปไหนก็สังสารวัฏนั่นเอง เพราะนั้นสังสารวัฏคือแหล่งท่องเที่ยวของใจเราท่องเที่ยวกันนี้กันมานาน ทำไมอยู่ท่องเที่ยวอย่างนี้ได้นานก็เพราะเรามีกิเลสกรรมวิบากที่เรียกเป็นวงกลมเรียกว่าวัฏจักร วัฏจักรก็เหมือนกับล้อ เหมือนกับเกวียน ถ้าเรานึกถึงวัฏจักรนึกอย่างนี้ ธรรมชาติของวัฏจักรเป็นอย่างนี้ ล้อเกวียนเนี่ย ตัวที่ลากก็คือบางคนก็ใช้กับวัวบางคนก็ใช้กับควายแต่ยังไงก็ตามมันต้องมีคนลาก เมื่อมันลากเมื่อไหร่ขยับไปเมื่อไหร่ล้อมันก็จะหมุน สังเกตไหมถ้ามันหยุดมันก็นิ่ง ล้อไม่หมุน ใครเป็นคนบังคับมันมีคนบังคับอยู่ ก็คือคน วัฏจักรก็คือล้อ ตัวที่มันหมุนทำให้หมุนก็คือไอ้วัวสองตัว วัวสองตัวคือใคร นายดีกับนายไม่ดี นายดำกับนายขาว นายกุศลกับอกุศลนั่นเองเป็นตัวลากไป ทำไงให้นายดำกับนายขาวหยุดก็ใจให้มันลากไปให้มันหยุด หยุดตรงไหนใจมันนิ่ง ใจเป็นสมาธินั่นคือการหยุด ถ้าเรายังไม่รู้จักกันหลักการทำสมาธิไม่มีทางที่หยุดอกุศลได้ ตัวที่ทำให้มันหยุดคืออะไรคนบังคับไง คนบังคับเกวียน หางเกวียนบอกว่าฮือเมื่อไหร่มันก็ไปละ เมื่อมันไปล้อมันก็ขยับหรือวัฏจักรมันก็ขยับมันก็หมุนไปจนรอบก็ได้ ต่อไปจะมีคนลากอยู่คนลากก็คือ คนบุญคนบาปนี่แหละในบุญกับในบาปมันลากไป เพราะนั้นมันอยู่ที่คน ว่าจะให้มันลากหรือจะให้มันหยุดก็คืออยู่ที่ใจเราเหมือนร่างกายเราอยู่ที่ใจเรา เราอยากให้มันหยุดอยากให้มันนิ่งอยากให้มันลากก็อยู่ที่เราทีนี้ถ้าเราไม่เคยฝึกเลย ไม่เคยฝึกให้ใจเราหยุดนิ่งเลยเราจะไม่รู้จักตัวเราเองเลย เหมือนทุกวันเนี่ยเราก็หมุนอยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ มันก็หมุนอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าใจเราไม่รู้ว่าเราหมุน จริงๆแล้วมันหมุนมันวิ่งมันคิดอยู่ตลอดเวลา มันปรุงมันแต่งอยู่ตลอดเวลานั่นคือสภาวะของใจโดยแท้จริง แต่เราไม่รู้ ปัญหาต่อไปคือนอกจากไม่รู้แล้วยังไม่พอ เรามีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราก็ยังแยกไม่ออกไม่เคยแยกเลยว่า สุขอันนี้เป็นสุขของกายหรือสุขของใจก็หมายว่าทุกข์หมดเอาสุขก็สุขเอาทุกข์ก็ทุกข์หมดไม่ได้แยกออก ถ้าเราแยกออกว่ามันทุกข์ของกายหรือทุกข์ของใจเหมือนกับโรค เราไปหาหมอ หมอก็จะถามถามจากใครถามก็ถามจากเรา ลุงเป็นอะไรปวดหัวตัวร้อนอะไรอะไรนั่นคือการหาสมมติฐาน ของความทุกข์นั่นเองคือโรค เมื่อหาสมมติฐานเสร็จหมอก็จะจ่ายยาตามสมมติฐาน รักษาไปตามอาการ แต่รักษากายได้อย่างเดียวนะ รักษาใจไม่ได้ใจไม่มีหมอรักษาให้เราได้ รักษาก็โรคทางกายเท่านั้น เพราะฉะนั้น อาการนั้นก็คือถามจากเราแสดงว่าโรคมีที่ตัวเรานะ แต่เราไม่รู้ทีนี้เราเคยแยกบ้างไหมว่า สุขหรือทุกข์ก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิตประจำวันของทุกวัน แยกออกได้ไหมว่าอันนี้ทุกข์ของกายนะทุกข์ของใจถ้ามันแยกออกมันก็จบ กายกับทุกข์ของกายใจกับใจมันคนละส่วนกันแต่ถ้าแยกไม่ออกก็เหมือนกับเป็นอะไรกัน สุข ทุกข์ทีนี้ก็บ่นอยากได้ บอกถ้าทุกข์มาไม่อยากได้เบื่อ มันทำมันทุกข์เหลือเกินไม่ได้ถามต่อว่าทุกข์ของกายทุกข์ของใจ สุขมาก็โอ้มันสบายมีความสุขไม่ได้ถามต่อสุขกายและสุขใจ นั่นก็คือความหลงที่เราเรียกว่าโมหะ นี่คือตัวหะเพราะนั้นความหลงนั้นไม่ได้แปลว่าลืม คำว่าโมหะไม่ได้แปลว่าลืม มีความหลงคือไม่รู้จักที่มาที่ไป ที่ไม่รู้จักที่มาที่ไปเพราะเราไม่เคยคิด คิดได้แค่นั้นเหมือนอาหารกินเข้าไปมันอร่อย ต้องถามต่อว่าอร่อยจริงหรือ ก่อนที่มันจะอร่อยมันเป็นยังไง หลังจากอร่อยแล้วมันเป็นยังไง เราเคยนึกภาพออกไหม ผมพอใส่เข้าปากก็โอ้มันอร่อยเหลือเกิน เราไม่เคยคิดว่าก่อนนั้นมันอร่อยก่อนที่จะอร่อยเป็นยังไง เพราะนั้นความเมตตามันก็ไม่เกิดขึ้น เรารู้ว่าเป็นอาหารหลังจากอร่อยแล้ว มันออกมาเป็นยังไง คิดไม่ได้ถึง ไม่ได้คิดต่อเนี่ย แต่นี่กระบวนการความคิดของเราเรียกว่าคิดแบบไม่จบ ทุกอย่างที่คิดคิดเข้าข้างตัวเองทั้งนั้น ตัวเองหน้าตาดี ตัวเองหน้าตาหล่อ ตัวเองหุ่นดี เข้าข้างตัวเองนั้นตัวเองยังไม่แก่ ก็เข้าข้างตัวเอง แต่ผู้อื่นเขาทักว่าแก่ไม่ชอบนะ หน้าตาไม่ดีไม่ชอบ อย่างนี้นะ ชอบมันคือไม่ชอบใจ เพราะเราคิดไม่เป็น จริงๆแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ลึกลับซับซ้อน ในชีวิตประจำวันล้วนเป็นธรรมะทั้งนั้น ถ้าเราคิดเป็น ถ้าคิดไม่เป็นก็เป็นอย่างนี้ แต่สุขทุกข์มันก็เจือปนอยู่อย่างนี้ อย่างนี้เรียกพูดทั้งหมดเรียกว่าสมมุติ สุดท้ายแล้วก็ติดสมมุติ ข้ามสมมุติไม่ได้ ข้ามสมมุติไม่ได้ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เพราะฝั่งนู้นเขาไม่มีสมมุติ จึงตายเรียกว่าตายแต่สมมุติ ไม่ใช่ตายจริง ตายสมมุติก็แปลว่าเดี๋ยวก็กลับมาอีก ไม่ได้ตายแล้วตายเลยกลับมาจะเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามีอะไรติดไม้ติดมือวัสดุอุปกรณ์เสบียง อาหารติดไม้ติดมือมีทุนรอน ก็ทำมาค้าขายแต่เป็นคนทำมาค้าขายได้ทำมาค้าขายขึ้น ก็ดีนั่นคือทุน ต้นทุนคืออะไรต้นทุนคือบุญกุศล ถ้าเราไม่ทำบุญกุศลต่อไปแน่นอนขาดทุน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าเราไม่ทำไม่มีเลยคือกินของเก่า ใช้ของเก่าหมดแล้วหมดแล้วหมดไปหมดไปสุดท้ายตายไปกายตายไปตายแตกดับ ทุนข้างหน้าไม่มีเพราะเราไม่ทำ ต้นทุนเอาไว้ตายสมมติส่วนตายคือตายจริงๆ ตายจริงๆตายแล้วไม่มาอีก มีเฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้น ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านไปแล้วไปเลยไม่กลับมายังเรื่องของเรา จะเรียกว่านิพพานนี่แปลว่าดับ ไม่ใช่ดับอย่างเรา ดับแล้วไม่มาอีกไม่กลับมาอีกนั่นคือตายจริงๆ ตายแต่ไม่ใช่ตายอย่างพวกเรา ฉะนั้นการที่หลวงปู่ของเราจะเรียกว่าตายเรียกว่ามรณภาพเรียกว่าอสัญญกรรมเรียกอะไรก็เป็นเรื่องคำสมมติ มันก็คือตายนั่นแหละยังไงมันก็คือตาย แต่ว่าตายที่สมมติมาทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายมันไม่ได้ตายจริง มันจะกลับมาอีกแล้วมีอะไรติดมา ถ้ามีอะไรเลยมามือเปล่าๆเนี่ย มันลำบากนะ ต้นทุนข้างหน้าที่มีอยู่ก็คือบุญกุศลไม่มี เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่าน ตลอดระยะเวลาที่ครองเพศบรรพชิตสามสิบกว่าปีไม่ขาดทุนแน่นอน ท่านมีกำไร ที่ไปต่อทุนข้างหน้า เพราะฉะนั้น เราจะเรียกท่าน ว่าตายชั่วคราว ตายโดยสมมติ หรือว่าตายจริงๆไม่มีใครรู้ ท่านเท่านั้นที่จะรู้ ประเด็นคือบอกพวกเราทั้งหลายลูกหลานผู้อยู่ภายท้ายภายหลัง เป็นอุทาหรณ์ว่า ความตายของคนก็มีแค่นี้ สุดท้ายพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้ วันหนึ่งข้างหน้าก็จะมีคนมานั่งรับต่อหน้าเราอย่างนี้ มันไม่ต่างกันเร็วหรือช้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพุทธวจนะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นครั้งสุดท้ายคือเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไม่สำคัญท่านคงเอามาตรัสเป็นครั้งสุดท้ายว่า ท่านทั้งหลายอย่าประมาท คำว่าประมาทคืออยู่ด้วยความมีสติ ด้วยความมีปัญญา ถ้าคนที่ไม่อยู่ด้วยสติและปัญญาคือปราศจากสติปัญญาท่านเปรียบให้ฟังว่า บุคคลผู้นั้น ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายแล้ว ก็คือปราศจากสติสัมปชัญญะ มีแต่ร่าง จะไม่มีความรู้ความสามารถสติปัญญาครอง ไม่ต่างอะไร เป็นเป็นอยู่ก็ไม่ต่างอะไรเหมือนคนตาย ดังนั้นแสดงว่า ความไม่ประมาทก็คือสติสัมปชัญญะนี้เป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นที่เราฝึกที่ครูบาอาจารย์เราเพียรบอกเราทุกวันทุกวันนะ ว่าจะเป็นพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังหรืออะไรก็แล้วแต่ คือต้องการให้มีสติเองในทุกเมื่อทุกขณะ เมื่อสติเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ รอบตัวรอบเราที่เป็นธรรมะคือธรรมชาติแปลว่าเกิดขึ้นเองเป็นเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งองค์หลวงปู่ท่านก็ได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิต เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนำให้เรารู้ว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ทีนี้มีแต่ผู้นำ แล้วเราไม่ตามท่าน ก็ไม่เรียกว่าท่านเป็นผู้นำ ท่านเดินคนเดียวจะไม่เรียกว่าเป็นผู้นำ เพราะไม่มีคนตาม เรานึกถึงภาพว่าถ้าเราเดินไปคนเดียว อาจจะบอกว่าข้าเนี่ยคือผู้นำ นำใคร นำอะไร นำอย่างไร ไม่เรียกว่าเป็นผู้นำ เพราะนั้น เราถ้าเชื่อท่านเป็นผู้นำ เราเป็นผู้ตามก็ตามท่าน คือตามรอย ดูอย่าง ดูปฏิปทาศีลาจารวัตร อาจริยวัตรของท่านเป็นยังไง แล้วก็โอปนยิโกคือน้อมนำ สิ่งเหล่านั้น มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะคือพิธีกรรมทุกครั้งที่มีอยู่คือหนึ่ง ไหว้พระ ก็คือพุทโธธัมโมสังโฆ สมาทานศีลก็คือรักษากายรักษาวาจา รักษาธรรมก็คือใจเนี่ย มันเป็นเสร็จเป็นสำเร็จแค่นี้เอง เพราะนั้นพิธีแต่ละครั้งมีความหมาย แต่เพิ่นว่าเราทำเป็นพิธี ไหว้พระนะ สมาทานศีลนะ พอเห็นหน้ากันนะมาขอใหม่อีก วันหน้าก็มาขอศีลอีก ซึ่งพระถ้า ถ้าเจอแบบครูอ้วนน่าจะเจอมั่งนะ แต่เราไม่กล้าพูดหรอก ถ้า ถ้า ถ้ากล้าพูดก็จะถามว่า สมมติว่างานนี้รับศีลไปแล้ว วันหน้ามาขออีก สมมติว่าเป็นลูกเรา ขอตังค์ร้อยบาท พอใช้หมดมันก็ขออีก แสดงว่าใช้หมดแล้ว ถึงมาขอใหม่ แต่ศีลนี่สิ ศีลที่ขอไปคราวที่แล้วทุกคนขอมาทั้งนั้นน่ะ แล้วเอาไปใช้หรือเปล่า ถึงได้มาขอใหม่เนี่ย ท่านทั้งหลายว่าน่าคิดไหม แต่ถ้าขอเฉยๆขอแล้วขออีกแล้วก็ขอทั้งวันก็เป็นผู้ขอเฉยๆขอไปแล้วไม่รักษา คือไม่เอาไปใช้ มันไม่เป็นประโยชน์เหมือนได้ของไป ได้อาหารไป โอ้อาหารนี้อร่อยจังเลยกลับถึงบ้านนั้นไม่กิน มันก็มีประโยชน์ทั้งร่างกายและจิตใจเพราะนั้น ทั้งหมดทั้งปวงในวันนี้เป็นเกร็ดธรรมนิดหน่อยที่ฝากพวกเราอย่าไปคิดว่าเทศ ฉันจะเรียกว่าบนจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นข้อคิดสกิดใจสกิดธรรมะเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้เรามีสติสัมปชัญญะดังที่พุทธโอวาทตรัสไว้เป็นครั้งสุดท้ายว่าให้พวกเราทั้งหลายอย่าได้ประมาท อันนี้คือธรรมโอวาทเป็นครั้งสุดท้ายของพุทธองค์นั้นวันนี้ความดีทั้งหมดที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำมาในวันนี้ ที่ท่านตรัสว่าไตรสิกขาก็คือศีล สมาธิและปัญญาศีลก็คือเราสมาทานตอนนี้แสดงว่าขณะนี้เราเป็นผู้มีศีล ก่อนหน้านั้นหรือหลังนั้นเราไม่ว่าละตอนนี้เป็นผู้มีศีลสมาธิตั้งใจฟัง จดจ่อ บางอย่างเราได้ยินบางครั้งไม่ได้ยินบางอย่างได้ยินมาแล้วแต่เราไม่ได้คิดแต่วันนี้คิดคิดแล้วฉุกคิดขึ้นมาเรียกว่าได้ปัญญา บางทีเราไม่ได้คิดเลย แต่วันนี้ได้ฟังแล้วได้คิดไปเรื่อยเรียกว่าได้ปัญญาเพราะนั้นวันนี้ท่าน ก็ชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล สมาธิและปัญญาพร้อมกันทุกคนทุกท่าน ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณของศีลสมาธิปัญญาที่ท่านฟังในวันนี้จงไปถึงแก่ผู้ปู่ผู้ล่วงลับไปแล้ว จงรับทราบและอนุโมทนาและท่านทราบแล้วอนุโมทนาแล้วก็ขออวยพรให้เราทั้งหลายลูกหลานอยู่ข้างหลังให้อยู่ดีมีสุขและอย่าลืมข้อวัดปฏิบัติของท่านเอาไปใช้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และก็อำนวยอวยพรให้ทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญตามอัตภาพ การแสดงธรรมในวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ สาธุ